โอเคกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะผมขอต้อนรับเข้าสู่เจ้าปามีนะจ๊ะแล้ววันนี้กลับมาอยู่กันใน Ark พี ซี กันอีกครั้งแล้วนะผม ว้าว โอเคครับผมวันนี้เราก็กลับมาพบกันที่เกาะของพี่กันอีกเช่นเคยนะผมก็ต้องบอกได้เลยว่าต่อไปนะผมพี่จะเรียกเป็น Ark Primal Fear แล้วนะผมก็จะเรียกเป็นแบบ Ark พี ซี Primal Fear เป็น mod mod แยกกันไปนะผมเพื่อที่แบบว่าทุกคนจะได้ไม่สับสนนะว่าตอนนี้อยู่ mod อะไรนะผมตอนนี้พี่ได้แยก playlist ของช่องไว้แล้วนะผมก็เป็นแยกแบบว่า mod แรกนะผมเป็น mod พักนาเซียนะผมแล้วก็ mod ที่สองจะเป็น mod ของอะไรวะ โพเมทีอูสนะผมแล้วก็ mod ที่สามนะผมเป็น mod Primal Fear นั่นเองครับผมพี่แยกเป็นแบบ playlist ไว้แล้วนะแต่ตอนนี้ยังทำไม่เสร็จนะผมเดี๋ยวก็ฝากทุกคนเข้าไปติดตามแยกดูทีละจักรวาลด้วยนะผมเพราะว่าบางทีพี่ทำ Ark พี ซี ใช่ไหมมันเป็นร้อยกว่าตอนแล้วนะผมบางคนจะไปหาแบบเฮ้ยตอนสี่สิบตัวนี้จับอะไรอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็อาจจะงงหลงกันได้นะผมเพราะฉะนั้นพี่ก็จะเล่นเป็นจักรวาลแยกกันไปนะผมแต่ก็ยังคงเป็น Ark พี ซี เหมือนเดิมนะผมก็เดี๋ยววันนี้นะผมพี่จะพาทุกคนไปจับเจ้า Chaos Spino กันนะผมว้าว ก็ต้องบอกได้เลยว่าตอนนี้ Chaos ข้างหลังพี่ยังมีสองตัวเองครับผมสำหรับตระกูลนี้นะฮะตระกูลนี้จริงๆแล้วมันมีแค่ห้าตัวนะผมมันมีน้อยนะฮะ Chaos นะผมแล้วต่อไปก็จะเป็นสปิริตนะก็คล้ายๆกันนะผมมันจะมีแค่ไม่กี่ตัวเท่านั้นเองนะผมถ้าตัวใหม่ออกมาพี่ก็จะอัปเดตเรื่อยๆนะผมแต่ตอนนี้ผมก็ มาเดี๋ยวเราจะไปจับตัวที่สามกันเลยดีกว่าครับผม วันนี้ครับผมก็บ้านพี่ก็ยังเหมือนเดิมครับผมทำให้แบบว่าเพิ่มเติมคือการ์ดจอเริ่มจะไม่ไหวนะครับผม <laughs> เยอะเกินนะผมแล้วก็ ดีครับผมเจ้ามูโต้นะที่ได้มาใหม่นะผมว้าวใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะผมฝากย้อนกลับไปดูด้วยนะผมช่วยกันไลค์กันแชร์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะจ๊ะนั่นแหละครับผมก็เป็นมูโต้แล้วผมเป็นไคจูตัวใหม่ของบ้านพี่นั่นเองนะแล้วก็จะเป็นเจ้ามอตทาครับผมโลแดนนะซิลล่านาคีนะผมทุกคนเห็นไหมขาดอะไรไปครับผม ขาดเจ้ากอดซิลล่านะ ขาดเจ้ากอดซิลล่านะผมมันเป็นอะไรครับผมมันหายไปมันตายครับผม ยอมรับแบบตรงๆเลยนะมันตายครับผมคือแบบ พี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันพี่เอาขึ้นนาคีนะผมแล้วพอดีมันมีตัวอะไรมาบุกบ้านนี่แหละคือพี่ยิงแสงเลเซอร์ไปนะผมแล้วมันดันผ่านไปโดนเจ้ากอดซิลล่าตายเฉยครับผมตัวอื่นไม่เห็นเป็นไรเลยแค่หลับนะผมคือสลบกันหมดเลยนะฮะที่แถวแถวที่ยืนอยู่นี่ครับผมก็โดนนาคียิงใส่หลับกันหมดเลยฮะมีซิลล่าตัวเดียวที่ตายครับผมพี่ก็งงเหมือนกันนะฮะเออมันมีอย่างนี้ด้วยเฮ้ยเฮ้ยไม่เป็นไรครับผมลูกพี่อาจจะหนีไปเที่ยวพักร้อนเฉยๆนะเดี๋ยวมันก็กลับมาครับผมโอเค มาวันนี้ก็จะเอาตัวอะไรไปจับดี เอา เด้งเฉยครับผม งี้ก็ได้เลยเฮ้ยเกมเด้งครับผมโอ้โหยังดีนะว่ามันไม่ได้แบบว่าปิดไปเลยนะผม โอ้โหเกมเด้งเฉยว่ะ ไป โลดันก็ได้ โลดันก็ได้วะ ไปครับผม อืมโลดันนี้จับตั้งนานแล้วนะจับตั้งนานแล้วนะ <laughs> มาก่อนเพื่อนเลยนะผมเฮ้ยนาคีมาก่อนดีใช่ปะเออมา วันนี้เราจะไปกันครับผม แถวนี้เฮ้ยเยอะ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 ปุ๊บ นี่ <laughs> นี่โอ้โลดันคือแบบบินผ่านอะไรก็แบบเจ็บนะผม นี่หรือว่าจะใส่ท่าอะไรนะก็หายครับผม หายไปดิหายไปดิโอ้โหเดี๋ยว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  นี่มันกองทัพ Origin Raptor เหรอวะเนี่ยโอ้โหไปก่อนครับผมยังไม่ได้เลิกได้ยามาที่เราจะมาแบบบุกตรงนี้ครับผม โอ้โห เกินนี่มันเป็นตรงปิดคลิปนะ โหชอบท่าโลดันมากเลยนะผมที่แบบว่าบินไปแล้วมันแบบว่า ฟึบ นี่มันเก็บหายไปเลยนะเอ้ยเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรนอนแอ้งแมงอยู่นั่นนะ Shadow Man เหรอตัวใหม่นะผมที่มันเข้ามาใช่ไหมเออพี่ยังไม่มีที่ขี่ยังไม่มีเลยหรอกช่างมันครับผม ไอตัวนี้แล้วไอตัวนี้ยังไงอะ แล้วไอตัวนี้ยังไงอะ แบ็คบาวเดอร์เราฮะแบ็คบาวเดอร์เอาไหมเอาไหมเฮ้ยแบ็คบาวเดอร์เอ้ยเอ้ยกระเด็นครับผม มาดิปล่อยนกมาดิ ปล่อยนกเอี้ยงมาดิหนู โหบินผ่านอะไรก็ตายนะผมโลดันนะฮะ แบ็คบาวเดอร์ไม่เอาอ่ะ เออเออปล่อยนกมาแล้ว ปล่อยนกมาแล้วปล่อยนกมาแล้วทีเดียวเท่านั้นอืมแบ็คบาวเดอร์ ทีเดียวเท่านั้นแหละเฮ้ย เออเสียเวลาเล่นนะฮะ <laughs> ที่เจอมันตรงไหนวะเนี่ยเดี๋ยวก็ลืมอีกนี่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 ตรงแม่น้ำลำคลองใกล้ๆนี่มันอยู่แถวเดี๋ยวนี้นี่ไงนี่ไงข้างล่างครับผม แหม่ยืนเป็นสี่โค้กกันเลยทีเดียวเฮ้ย เราต้องเริ่มจากตรงไหนที่สูงไหมเราไม่รู้พลัง ไม่ใช่ว่าเคออสมันจะพลังเหมือนกันหมดเหรอวะเพราะก่อนหน้านี้มันก็พลังแบบเดียวกันนะผม นี่ตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ดีกว่า เออ เออนี่เราเริ่มจากตรงนี้ครับผม มาลูกพ่อไปได้แล้วล่ะ เอาลงดิลงจอดดิหนูอย่าดื้อดิ หนูอย่าดื้อดิ เอาไม่อยากกลับบ้านครับผมทุกคน <laughs> ให้ออกมาข้างนอกแต่ละทีไม่อยากกลับบ้านครับผม เออกลับบ้านกลับบ้านไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวพ่อพามาใหม่ ไปแล้วครับผมนึกว่าจะได้กลับด้วย เฮ้ยเมื่อกี้ตัวอะไรวะสีสวย อันนั้นแน่ตัวใหม่เอ้ยไม่ใช่มันเป็นเฟเบิลนะครับผม โอ้โหเฟเบิลไอตัวหัวหัวหนามใช่ไหม ทำอะไรเราไหมเนี่ยเราอะ ไม่ทำครับผมเพราะเป็นไดโนเสาร์ใจดีงี้ก็ปลอดภัย ปากิโอเองออกไปไกลๆดิ มัน ผิดตำแหน่งซุ่มยิงมันผิดตำแหน่ง ปึ๊บปั๊บ เดี๋ยวเราต้องส่องจากทางไกลครับผม เคออสเนี่ยถ้า skill มันเหมือนกันหมดนี่ก็ <laughs> มันจะมีอะไรน่าค้นหาไหมเนี่ยฮะถ้า skill มันเหมือนกันหมดเนี่ยแต่ว่ามันก็ตามหาตัวยากอยู่นะ เออแบบว่าเวลาจะตามหาตัวทีต้องแบบว่ากดล้าง map เลยนะครับผม <laughs> บางทีไม่อยากล้าง map เผื่อบางทีไปเจอตัวอะไรดีๆไว้แล้วแต่เราไม่ได้แบบเตรียมไว้นะเอาแล้วมันอยู่ไหนเนี่ยโอ้โหก็มาซะไกลเลยปามี่ ไอหมาอยู่ตรงนู้นด้วย ชัดชัดชาชาชา ชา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 โอ้โห ใกล้ไปหรือเปล่ามี่ ใกล้ไปหรือเปล่าเฮ้ย โอ้โห จะได้ท่าไหมเนี่ย ดูไม่น่าจะรอดใช่ไหมแล้วไงอะสนใจที่ไหนอะ หนึ่งโอ้โหยี่สิบสามล้าน <laughs> ค่าสลบยี่สิบสามล้าน ดีเอากระสุน origin หนึ่งสองจัดมาดีจัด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 โอ้ย โอ้ยโอ้ยกว่าจะขึ้นกว่าจะขึ้นโดนแล้วโดนแล้วไอ้ปามี่ไอ้ปามี่โดนแล้ว โดนแล้วครับผมโดนแล้วเออเออนั่นละนั่นละเออนั่นละบึ้มบั้มบึ้มบั้ม บึ้มบั้มเออเฮ้ยบินเฉียวมาด้วยโอ้โหบินตามอีก เออเออเออไปไปไปโอ้โหไฟไหม้ ไฟไหม้ไฟไหม้มันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนมันอยู่โอ้โห ตามกับหัว ขึ้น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 ที่สูงขึ้นที่สูงขึ้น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  <laughs> มันตามมาไหมเอ้ยมันไม่ตามมันไม่ตามมันไม่ตามประสิทธิภาพปืนยาสลบยังดีอยู่ครับผม เอาเรียบร้อยเฉย <laughs> อุตส่าห์บินหนีตั้งนานลูก โอ้โหทนกระสุน origin ไม่ไหวหรือ โอ้โหไม่เข้าท่าแล้วครับผม แหม่ แม่พวกค่าสลบสูงนะฮะทนกระสุน origin ไม่ไหวสักตัวครับผม ว้าวสีโคกเลยนะฮะ สีโคกเลยทีเดียวนะฮะโอ้โหมา หนูเป็นหนึ่งในสาม โอ้โหสีมันเริ่มมามับเลยว่ะ เคออส เคเอาเฮ้ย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  คิบเบิลเคออสลืมหรือเปล่า อืมไม่นะโอ้มันไม่ใช่กิบเบิลครับผม <laughs> โอ้ไม่ได้จับมาสอง อี พี ลืมเฉย มาลูกพ่อ เรียบร้อยครับผมได้มาแล้ว โอ้โห ได้มาแล้วนะเคออสสไปโนครับผมว้าว โอ้โหอย่างเท่ เออเอาคืนมาของพ่อนะหนูกินเนื้อไป เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน จะมีที่กี่เรามีหมดแล้วครับผมสไปโนเคออสสไปโนเคออส จัดมาดีจัดมาดีแหลมแหลมไปดีแหลมแหลมไปดีโอ้โหย เอ้ย stop พีท โอ้โหโคตรเท่อะ เอ้ยเจ้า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 โอ้โหโคตรเท่อะ เลื่อมมับเลยนะผมมันเลื่อมมับเลยนะฮะโอ้โห โอ้โหพักการจับไคจูมาจับแบบไดโนเสาร์ธรรมดาก่อนครับผม ไดโนเสาร์มอสนี้ก่อนนะฮะโอเคครับผมโอ้โหมันเท่จริงๆไปลูกพ่อ จัดมาดีครับผมโอ้โหข้างหน้า ข้างหน้าเป็นอะไรนั่นน่ะซีเลสเทียล ซีเลสเทียลสไปโนครับผมที่บ้านก็มีแล้วไม่สนใจเฮ้ยปลาอะไรวะเนี่ย ตายแล้ว ตายแล้วก็ตายไปดิตายแล้วก็ตายไปดิ ลองท่าครับผม โอ้โห โอ้โห ช่างเลื่อมมากๆนะผมมันช่างเลื่อมมากๆนะฮะ โอ้สีเท่อยากอยากขอท่าเดียวกันเลยจริงๆถ้าท่าเดียวกันหมดพ่อก็ไม่รู้จะยังไง <laughs> ไม่รู้จะยังไงแล้วนะคนดูอย่าว่ากันนะผมถ้าท่ามันเหมือนกันหมดนะผมโอเคมา คลิกซ้ายกัดครับผมอ๋อคลิกซ้ายกัดนะฮะคลิกขวา อ่าคลิกขวายืนครับผมคลิกขวายืนเลื่อมมับๆนะผมกด ซี โอ้โห กด ซีท่าเดียวด้วยเออเออเออแต่แรงแต่แรง อ๋อหนูเป็นยิงยิงแบบสาดนะผม โหแล้วยิงได้รัวๆด้วยนะทำไปเล่นนี่ยิงได้รัวๆด้วยนะเฮ้ย โอ้โห พังครับผมมันเป็นลาวามันเป็นแมกมาลาวานะผมเห็นไหม เออไอเมื่อคลิปที่แล้วนะผมซีเลสเทียลเดินไปเหยียบของตัวอะไรนั่นน่ะหายไปเลยนะครับผม โอ้เป็นแมกมาเป็นลาวานะฮะไม่เหมือนไฟ Demonic นะผมแล้วก็ไม่เหมือนไฟซีเลสเทียลด้วย กด X พ่นไฟครับผมอ๋อ โอเค control ไม่มีอะไร Q เออ เออไม่มีท่าไหนแล้วใช่ไหมเราอะ ได้เสียบอกเลยได้เสียมา มาเพราะฉะนั้นมา ก็ได้ครับผม ก็ได้ครับผมตีเที่ยวมองฉันหน่อย มองฉันหน่อยเถอะมองฉันหน่อยเถอะ ไอ้ไอ้มาดิมาดิมาดิ นี่โอ้ยเฮ้ยโอ้โหซีเลสเทียวตัวใหญ่กว่าตัวธรรมดาเราใหญ่กว่าครับผมโอ้โหตายดิ โอ้โหเราใหญ่กว่าซีเลสเทียวอีกนะ ทำไปเล่นไปโอ้โหตรงนี้เต็มไปด้วยลาวาผม ยังไม่ up level นะ Demonic ตรงนั้นไอหมาน้อยไอหมาน้อย ไอหมาน้อยคอยรักเออเออเออเป็นไงเป็นไงไม่โดนสักนิด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมาเต็มเลยหมาเต็มเลยหมาเต็มเลย โอ้ยหมามันทนไฟปะวะนั่นน่ะ มันทนไฟหรือเปล่าวะนั่นน่ะ เออเออเออทนไฟเหรอทนไฟเหรอ เอาผม Demonic นี่มันตระกูลไฟอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นแม็กมาหู โอ้ยิงรัวๆได้อ่ะนี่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 เจอไฟดำทมิฬดิโธ่ โอ้โหตอนนี้นะผม เป็นทะเลเพลิงเลยนะฮะโอ้โห ทะเลแมกมาเว้ยทะเลแมกมาเว้ยนี่นี่ นี่ยิงไม่ได้ยิงมั่วครับผมนี่ Demonic เหรอเดโมนง Demonic ยิงมั่วไปดิยิงมั่วไปดิโอ้โหตัวอะไรวะเนี่ย ตัวอะไรวะเนี่ยเห็นแวบๆอ่ะปลาตายเฉย ปลาบอกกูไม่เกี่ยว <laughs> ปลาอะไรครับผมปลาบอกกูไม่เกี่ยวเออเอออันฟาเคนโทอันฟาเคนโทน้อย โอ้โห โอ้โหยังดุยังดุนี่หางไม่อัพเลเวลนะผมโอ้โห เคนโทน้อยไปเลยอ่ะ โอ้โห ตรงนี้มีอีกไหม ดูเอาเรื่องนะผมดูเอาเรื่องนะ เคออสสไปโนครับผม ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เคนโทมันเป็นหมู่บ้านเคนโทหรือเปล่าวะเนี่ยตรงเนี้ย มันเป็นหมู่บ้านเคนโทหรือเปล่าวะเนี่ยโอ้โหกู <laughs> แกล้งเด็กเคนโทเนี่ยแหละโอ้โห ไปมันจะมีตรงไหนให้บุกอีกไหมเนี่ยอืมอืม อืมอืมออกออกออก เออ โอ้โหตัวตั้งใหญ่ตั้งโตเดินแบบชนต้นไม้ไม่ล้มนะผม มาเราต้องเก็บเลเวลก่อนนะผมเดี๋ยวเราจะไปบุก map ท้ายครับผม ตรงนี้ตรงนี้มีอะไรให้หวดไหมมีอะไรให้หวดไหมแถวนี้ ยังเงียบเฉยยังเงียบเฉย เอ้า <laughs> ยังไม่ยิงเลยตายแล้วแหละไอ้คาโด โอ้โห โอ้ยังไม่ยิงเลยเมื่อกี้ เออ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 มาดิมาดิมาดิ นี่นี่นี่ยิงยับยิงยับครับผมยิงยับยิงยับครับผมไม่รู้ตรงไหนเป็นตรงไหนแล้วนะตอนนี้ เออเออบุกป่าฝ่าดงครับผม แล้วมึงมาทำไมเนี่ยปามี่ตรงเนี้ย เออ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 เป็นไงเป็นไง บุกป่าฝ่าดงครับผม มาทำไมฮะคนดูงงพี่ก็งงฮะ อุ้ยอุ้ยมีเสียงสะท้อนมีเสียงสะท้อนแถวนี้ว่ะ อุ้ยมีเสียงสะท้อนแถวนี้ว่ะบึ้มบึ้มบั้มว่ะ เฮ้ยไอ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 บัตรไอบัตรสต็อกเกอร์เฟเบิลบัตรสต็อกเกอร์อุ้ยใครยิงมาวะ โอ้โหใครยิงมาวะใครยิงมาวะ Demonic คาโปครับผม โอ้โหเมื่อกี้เลือดลดหวบ <laughs> ลดไปครึ่งหนึ่งเลยนะผม Demonic โอ้โห ไปไหนแล้ว Demonic คาโปเห็นได้ชื่อเห็นได้ชื่อเสียงเรียงนามหื เนี่ยใช่ไหมฮะ Demonic คาโปครับผมไฟยังลุกไฟยังลุกอยู่เลยเอ็กเลปเตอร์โอ้โห เอ้ยเอ้ยเอ้ยคาโปไปอีกแล้ว เออเออเอออันฟ้าคาโปครับผมมันนี้โอ้โห โอ้โหหนองน้ำเป็นของเขานะเอ้ยอันนี้เอ็กซ์ไปโนเอ็กซ์ไปโนชัว เอ็กซ์ไปโนบึ้มบึ้มบั้มบั้มไปดิบึ้มบึ้มบั้มบั้มโอ้โหไม่โดนครับผมเอ้ยเดอะโตนว่ะ โอ้โหตรงนี้เป็นตระกูล X นะผมบัตรสต็อกเกอร์อยู่นี่หมดเลยว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ยังไม่ได้อันฟ้าบัตรสต็อกเกอร์เลยอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา เออว่ะยังไม่ได้อันฟ้าเลยนี่ว่ะเป็นตัวเดียวเลยมั้งอะอะไรยืด เป็นตัวเดียวเลยมั้งที่ยังไม่ได้ไปอันฟ้าเนี่ยโอ้โห ดำน้ำไม่ได้แล้วผมดำน้ำกดไอ้นี่ไม่ได้ว่ะลาวาโอ้โห <laughs> น้ำบักด้วย น้ำบักโอ้โหเฮ้ยแค่ผ่านก็ตายนี่ว่ะ ตัวเล็กๆอะไรเงี้ยแค่ผ่านก็ตายนะผมไม่ต้องถึงกับแบบว่ากัดเลยนะ โอ้โห นี่นี่นี่ยิงไปแบบสมๆดิเอ็กทาเปจาร่าเอ็กอะไรโดนหมด นี่นี่ เอาว่ะ เอาว่ะวันนี้ เอาว่ะวันนี้นี่นี่ โอ้โห ไอทีเล็กจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยไอทีเล็กจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยถางป่าได้ไหมเนี่ย โอ้โห บึ้มบึ้มบึ้มบัมบึ้มบัมบึ้มบัม ว่าแต่มานี่แล้วกลับบ้านถูกหรือเปล่าไอ้ปามี่ นั่นไง นั่นไงเหมือนจะหลงป่าผมนะ <laughs> บึ้มบึ้มบัมบัมไปเรื่อยนะฮะไม่ใช่อะไรนะผมหลงป่านะฮะโอ้โหดูจากสภาพเขาไม่น่าออกจากป่าได้นะนอกจากจะ teleport ครับผม มาใครว่าหืมมันก็เป็นแค่มันเป็นแค่ character ใช่ไหมการหลงเนี่ยไม่ได้หลงครับผม ไม่ได้หลงเว้ยไม่ได้หลงเว้ยมาดิมาดิมาดิ มันเป็นแค่ character มันเป็นแค่ character มันเป็นแค่ character โอ้โหคลิปนี้ครับผม คลิปนี้ไอ้ปามี่พาบุกป่าครับผม อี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  มายิงล่วงหน้าไปดิยิงยิงปุ๊บยิงล่วงหน้าไปดิยิงล่วงหน้าไปดิ ใครขวางโดนหมดอ่ะ <laughs> เอาดิยังไงยังไงวันนี้ก็ต้องออกป่าให้ได้มาดิหืมหืม โอ้โหโอ้โหวันนี้ทุกคนอาจจะไม่ได้เห็นอะไรเลยนะ <laughs> เออเออเออเป็นไงเป็นไงใครว่าใครว่าพี่หลงใครว่าพี่หลง มาฟุนเนเมเลสตายเฉย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอเฟล็อกซัสไอเฟล็อกซัสเหรอเฟล็อกซัสเหรอกระตูดเหรอ กระตูดพี่เหรอโอ้โหโอ้โหโอ้โหตอนนี้เต็มไปด้วยลาวาแมกมาครับผม ตัวไหนก็มาเถอะ ขอแค่ได้ออกจากป่าก่อนตอนเนี้ยเออมาถึงน้ำตกแล้วมันถึงน้ำตกแล้วครับผมทุกคน มันถึงน้ำตกแล้วนี่นี่นี่ลอดช่องลอดช่องเป็นไงอะลอดช่องได้ด้วยเฮ้ยติด เออเออเออมันได้อย่างนี้ครับผมเออกูหลงจริงๆใช่ไหมได้ได้ ใครว่าพี่หลงเฮ้ยโอ้มันมุดได้ครับผมมาโถเอ้ย ก็นึกว่าติดก็นึกว่าติดครับผมมาพี่หลงบอกเลยว่า สบาย นี่ไงครับผม <laughs> ใครว่าพี่หลงทุกคนใครว่าพี่หลงดูด้วยเองดูด้วย เองดูด้วยนี่มาถึงเกาะท้ายนะโดยไม่ต้อง teleport หรือ warp นะผมโดยไม่ต้อง teleport หรือ warp นะพี่มาถึงจุดนี้เลยนะผมออกมาเองเว้ยเฮ้ย ฮัลโหล งงดิ ทุกคนงงดิพี่ก็งงดิ <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยว up level แล้วไปบุกแมตช์ท้ายกันครับผม มาผมในเมื่อออกมาได้แล้วก็สบายหายห่วงแล้วครับผมโอ้โห โอ้วิ่งเร็วขึ้นเยอะโอ้ย Demonic Demonic เกิดเต็มเลยครับผมมาดีมาดี Demonic มาน้อยเหรออืมจำอืมเองเป็นเอ้ยเอ้ยเอ้ย นี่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 เฮ้โอ้โหใจแต่ท่าบึ้มบึ้มนะผมยังไม่ตบคนเลยยังไม่ได้ตบอะไรเลยหึ ตบ ตาหน่อยตาหน่อยเถอะตาหน่อยเถอะมา มาโอ้โหวิ่งคนเร็ววิ่งคนเร็วไอ้ปองไอ้ปอง โอ้โห ยังไม่ทันตีเลยมันตายเฉยเว้ย มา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 ไอ้ ไผ่เม่าเหรอไผ่เม่าเล็กโอ้โหไผ่เม่าเล็กตายเฉย โอ้โหเอาแล้วครับผมบิดบิดร้อยบิดร้อยคูณร้อยบนร้อยคูณร้อยมา มาตัวไหน origin มานี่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 ตบ ตบดิตบ ตบดิตบตบตบดิมามาดิมามาดิมาดิโอ้โหเฮ้ยตรงนู้นก็มีเฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยทำไมมันมีเยอะจังอะ สามตัวเลยเหรอโอ้โหเอาครับผม เดี๋ยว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 ตบไอตัวน้อยก่อนไม่ใช่ท่าด้วยฮะไม่ใช่ท่าระเบิดด้วยมาดิมาดิมาโอ้โหโอ้โห origin origin raptor origin raptor มาดิมาดิโอ้โหตบตบ ตบบ้านตบให้ตบให้จำบ้านเลขที่ไม่ได้นี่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 เรียบร้อยครับผมโอ้โห ไม่ได้ใจท่าเลยนะเว้ย โอ้โหเบาไป เออ นี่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  ยังไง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  เออเออเออมาดิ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  เออยังไงปุ๊บพังครับผมตรงนี้ตรงนี้จะได้พังให้หมดอืม มันเอาตัวอะไรมาสู้ไม่ได้ครับผมโอ้โห origin เอ ที เอ็ม มันใช้ไม่ได้นะฮะไอตัวแบบเตะไดโนเสาร์มันใช้ไม่ได้นะมันใช้ไม่ได้นะผมไม่รู้ทำไมนะฮะผม เออมามา โอ้โหเรียบร้อย origin คาโน่แค่เดินมาเหยียบลาวาครับผม โอ้โหแล้วอย่างนี้ก็จะสู้กับใครเนี่ย <laughs> โอ้โหแล้วอย่างนี้สไปโนจะไปสู้กับใครครับเนี่ยโอ้โห origin ก็ตายหมดโอ้โห มันทำไมอ่อนแอกันจังเลยเฮ้ย เอ้ยเอ้ยนี่มันเป็นเกาะท้ายหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหถ้าเกิดมีไอ้นั่น เอ้ยถ้าเกิดมี Celestial เกิดมานะ หมาผมวับไปวับมาอยู่เนี่ยแหละ มันต้องเกิดแล้วรอบนี้ เกิดนาทีเดียวโอ้โห คือแบบไม่มีตัวอะไรต้านทานไหวเลยนะผมเพราะฉะนั้นโอ้โหมันต้องมาแล้ว อืม ไอ้เก๋น้อยขวางทางไอ้เก๋น้อยขวางทาง Demonic โอ้โหซาก Origin ยังอยู่เลยนะ Celestial Celestial มา Celestial น้อย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โห เปิดมาเต็มเลย มาดิก็โอ้โหโอ้โหก็มาดิ ก็มาดิครับผมก็มาก็มาดิไฟใครแรงกว่ามาเถอะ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 โอ้โห โอ้โห นี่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 กองทัพลาวากองทัพลาวานี่ไงนี่ไงโอ้โหโอ้โหโอ้โหต้องยืนตบยืนตบโอ้โห เรียบร้อยเรียบร้อย โอ้โหเจอกองทัพลาวาผม มามานี่สายตบก็มาสายตบก็ได้ไม่ต้องไม่ต้องใช้ลาวามาดิมาเถอะมาเถอะขอร้องขอร้องมาเถอะมาเถอะเฮ้อเฮ้อเฮ้อโอ้โหไม่ต้องใช้ก็ได้ครับผมขอโทษด้วย ไม่ต้องใช้ลาวาก็ได้นี่นี่นี่รู้จักไหมรู้จักไหมสไปโนพี่ตบนี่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 เป็นไงเป็นไงเป็นไงครับผมโอเคครับผมวันนี้นะก็เป็นการจับเจ้าเกออสสไปโนซอรัสนะผมโอ้โห ราคาโหดเหลือเกินนะคือแบบ ล่วงหมดเลยนะผมอะไรที่ขวางหน้าเขานะผมโอ้โห มันเป็นความแรงที่สุดจริงครับผมตระกูลเคออสนะ damage คือแบบ ไม่เขาไม่ได้แบบโหดแต่สีนะเว้ยไม่ได้จี๊ดจ๊าดแต่สีนะครับผมแต่ความแรงคือแบบ ของจริงครับผม Celestial อินโดนะเลเวลห้าร้อยนึเรียบร้อยเลยนะผมโอ้โหโอเคครับผมสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับผมโอ้ ไปแล้วครับผมปุ๊บนี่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  เออตบซ้ายตบขวาตบซ้ายตบซ้าย ตบซ้ายไปที